มันครับผมเติมเองครับผมนี่ แต่รถผมนี่ บ่ได้เติมแก๊สพี่น้องมาถ่ายพี่น้องเบิ่งซื่อ
เบิ่งแล้วม่วนฝากกดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งนำเด้อครับพี่น้อง
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องป้องไปโอ้พอกันอีกแล้วพี่น้อง มานี่พาเบิ่งอัน สถานีเติมแก๊สเมืองสวีเดนครับ นี่โอ้ปั๊มเติมแก๊สเขาเจ้าได้นี่พี่น้อง ปั๊มเติมแก๊สเมืองสวีเดนพี่น้องนี่นะ หิมะเอเล่เลยพี่น้องเลยคุณ ปั๊มเติมแก๊สครับนี่ ปั๊มเติมแก๊สครับหมองนี้เป็นแก๊สเติมตลอดแล้วหมองนี้เป็น ปั๊มน้ำมันได้พี่น้องฟังนะคุณ ใกล้ๆกันครับผม อันนี้เป็นปั๊มน้ำมันครับผมเติมเองครับผมนี่ แต่รถผมนี่ บ่ได้เติมแก๊สพี่น้องมาถ่ายพี่น้องเบิ่งซื้อครับผม อันนี้รถเติมน้ำมันครับเลยเอาให้พี่น้องดูพี่น้องชมครับผม อันนี้เติมแก๊สครับลูกเติมแก๊ส เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งอัน เติมอันนี่พี่น้อง พาไปดูบรรยากาศ เมืองหนาวกันพี่น้องเอ้ย นี่ครับผม พาพี่น้องไปเลาะชม อันนี้ เป็นโรงเติมแก๊ส ข้างหน้าครับผม นี่พี่น้อง โรงเติมแก๊สข้างหน้าที่เป็นอันโรง เติมน้ำมันได้พี่น้อง ปั๊มน้ำมันข้างหน้าครับผม นี่พี่น้อง ไปสิให้หยุดจนพี่น้องมันปวดไว้เราได้พี่น้อง นี่พี่น้องอันนี้เป็นปั๊มน้ำมันนะครับนี่ให้พี่น้องเบิ่งครับผม นี่ครับอันนี้ปั๊มน้ำมันครับผม นี่ปั๊มน้ำมันครับเมื่อกี้นี่ ปั๊มแก๊สครับ ปั๊มน้ำมันรถทัวร์ก็มาเติมน้ำมันครับผมแต่ผมเติมแล้วขี่มาพี่น้องเบิ่งนี่ซื้อ เขาเจ้าเติมเองได้พี่น้องเมืองนี้บ่มีคนเฝ้าเลยครับนี่ แต่ว่าเอาบัตรหยอดใส่แล้วก็เติมเอาเองเลยครับนี่นี่เด้รถทัวร์เขาเจ้ามาเติมเอง บ่บ่มีคนคุมคือบ้านเฮานะพี่น้อง เอาบัตรใส่แล้วก็เติมเอาเองเลยครับผมบริการตัวเองสินะพี่น้องนี่ นี่ครับ เอ่อนี่ครับปั๊มแก๊สกับปั๊มน้ำมันข้างๆกันครับนี่พี่น้องราคาก็มีตามนั้น พาไป ชมวิวพี่น้องเอ้ยนี่ อีกหม่องหนึงครับผม บรรยากาศเมืองหนาวมาฝากพี่ตอนน้องเช่นเคยครับผม พี่น้อง อืมอืมอืม นี่นะครับ อันนี้ทางแล่นเร็วเลยพี่น้อง ร้อยครับผมวิ่งร้อยนะครับทางนี้ นี่ครับผม เริ่มมืดเลยพี่น้องเอ้ย ทางมืดแล้วครับ พี่น้องป้องไป ท่านสิเข้าไปร้านค้านะพี่น้อง เลยเก็บภาพบรรยากาศมาฝากพี่ต้อนน้องชมดูครับ เริ่มมืดแล้วครับนี่คือเส้นทางทางนี้วิ่งร้อยนะครับผม ถ้าเกินร้อยก็อาจจะเป็นอันตรายได้ครับแต่ทางที่ดีเราไม่วิ่งเกินร้อยครับผม เอาวิวให้พี่น้องดูครับถนนเมืองสวีเดนครับ พี่น้องครับผม <laughs> พี่น้อง แบบนี้ครับ วันนี้สิบแปดองศาเลยพี่น้องเอ้ยความหนาว มื้อนี้หนาวอยู่ครับผมสิบแปดองศาครับผม ความหนาวไม่เคยปราณีใครครับ รถมาติดแถวทางหน้านี่พี่น้อง เพิ่นรถติดหลายเด้อครับเนี่ย ข้างหน้ารถติด ยาวเลยครับผม โอ้ติดยาวเลยพี่น้องเนี่ยแต่ ต้องค่อยๆขึ้นที่พี่น้องสันมันขึ้นไปเลยครับมันเมินครับ ก็ค่อยๆไหลไปเลยครับพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นทางมันเป็นหิมะลาดถนนนะครับผม ยามขี่นี่ก็ต้องค่อยๆปีนปีนขึ้นไปครับผม แต่เป็นคือจังรอหน้าร้อนนี่ขึ้นไปเลยครับมันสิตรุดตรุดตรุดไหลลงเลยครับนี่ อันนี้ก็ต้องไหลขึ้นไปเลยครับผม นี่ครับ ต้องระวังครับ โอ้ยี่สิบองศาเด้อพี่น้อง เบิ่งครับนี่สิให้เบิ่ง ยี่สิบองศาครับติดลบครับผมหาโมงแลงเลยพี่น้องนี่ ยี่สิบองศาครับผม โอ้รถนี่ต้อง ค่อยๆขึ้นไปเด้อพี่น้อง นี่เด้อครับนี่ ถ้าสันจะไหลลงมาใส่กันต้องทิ้งระยะห่างนำครับผม นี่ครับผม ค่อยๆไหลขึ้นไปครับนี่เห็นบ่ขึ้นกระเจ้านี่พี่น้อง ขับรถในเมืองหิมะนี่ต้องระวังเลยครับเพราะมันสิเมินนะครับ เมินแล้วเราเบรกบ่ได้บ่บ่อยู่มันก็สิไถอัน ไถไถลงไปใส่รถเขาเจ้าทางหลังทางหลังก็มีก็ได้เด้อครับนี่ นี่ครับต้อง แบบว่าระวังจักหน่อยนะครับเบิ่งดีๆครับผม ยามสอบใบขับขี่นี่เขาเจ้าก็ ให้ไปอบรมก่อนเด้อพี่น้องแบบว่าเป็นเป็นเอ่อลานลานแข่งกว้างๆซี้นะครับผม ให้ชินกับอัน ถนนเหมือนซี้นะยามนั้นจะได้แก้ปัญหาทันนะพี่น้องครับ นี่ครับนี่ขึ้นมาเลยครับผมจั่งซี้ นี่ครับผม ทางนี้ก็ นี่ไปครับผม ถนนหิมะ ต้องระมัดระวังครับ นี่ครับพี่น้องเอ้ย ต้องระวังเด้อพี่น้อง เพ้อเรอบ่ได้เลยครับ นี่ครับผม อันนี้ก็ปั๊มเพื่อนที่พี่น้องสีส้มๆนี่ ปั๊มน้ำมันเหมือนกันครับ สีส้มๆนี่ครับผม รถหลายพี่น้องหาโมงแลงเลยพี่น้อง ห้าโมงเย็นโดยประมาณครับ อันนี้เป็นร้านแมคโดนัลด์เด้อพี่น้อง แมคโดนัลด์ ครับผม อันนี้แถวนี้จะเป็นโซนร้านค้าเด้อพี่น้องแถวนี้ โซนร้านค้า เป็นแบบโซนเครื่องเครื่องเสียงขายเครื่องเสียงขายพวก กับข้าวขายพวกกันเสื้อผ้าก็มีเด้อครับนี่เป็นโซนเขาเจ้าจัดไว้ครับผมพี่น้อง นี่ครับผมหิมะไว้ต่อยเลยพี่น้องเอ้ยพุ่นนะ วันนี้ลบสิบเก้าชิวๆครับผม แต่สำหรับผมก็ว่าหนาวนะครับ หนาวนะพี่น้องเนาะ มันธรรมดาเลยครับ ใส่ไข่พุ่นละติ <laughs> ไม่ธรรมดา ใส่ไข่พุ่นแล้วพี่น้องเอ้ย เว้ย อากาศหนาวเย็นครับครับผม ซื้อของให้เมียจะเข้าพี่น้อง บรรยากาศ หนาวเย็นครับวันนี้ ให้พี่ให้น้องชมครับ นี่แหละพี่น้องเออคุณนะ บรรยากาศเมืองช่องฟิตครับผม นี่ร้านค้าเบิดเลยพี่น้องนี่ คุณ คนออกป่าพี่น้อง รู้สึกหนาวบ่หนาวยี่สิบองศาพี่น้องเอ้ย นะครับพี่น้อง ครับร้านค้าเบิดครับผม อ๋อเช่นเก่าเหมือนเดิมครับผมพี่น้องครับผมขอบคุณสำหรับการรับชมเด้อพี่น้องครับผม เอาไปหาข้าวครับพี่น้อง ให้จังได้พอกันไหมครับผม สวีดับและสวัสดีครับผมขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนะครับผมขอให้พี่น้อง สุขภาพแข็งแรงพบแต่ความสุขร่ำๆรวยๆครับผมพี่น้องครับผม ไปแล้วครับพี่น้อง